ประโยชน์ ส่วนไหนที่เป็นส่วนเสีย ก็อย่าไปขยายให้มันใหญ่โต ไม่ไปเพ่งโทษซึ่งกันและกัน ควรมองแต่แง่ดีให้ได้อยู่เสมอ จะทำให้เรามีมิตรมากขึ้น มีศัตรูน้อยลง สามารถร่วมอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ สามารถร่วมมือกับคนอื่นได้ดี และตามที่ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยสอนไว้ ก็คนเราอ่ะมันมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าเรายังอยากจะคบกันต่อไป เราก็ตัดส่วนที่มันไม่ดีทิ้งไป แล้วเราก็มองแต่สิ่งดีๆให้แก่กันและกันเนาะ คนเรามันไม่มีใครดีไปแบบ 100% หรอก อาจจะดีสัก 80% ไม่ดีสัก 20% เราก็มองในส่วนที่มันดี แล้วเราก็จะมีมิตรมากกว่าเป็นศัตรูครับผม มองในสิ่งที่ดีครับ เยี่ยมคำสั่งของพระพุทธทาสครับผม ทำใจให้มันเบิกบาน มันมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีแหละ ให้มันไม่ต้องไปขยายความมันคือถ้ารู้ว่าตรงนี้มันไม่ดีแล้วก็ช่างมันเดินผ่านมันไป อะไรหนักก็วาง ใช่ไหมล่ะ ทุกข์ก็ผ่านมันไป อย่าไปคิดอะไรเรื่องนั้น รู้แหละว่ามันทำยาก แต่ว่าถ้าเราเอาพวกหลักธรรมคำสอนเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน มันจะทำให้ชีวิตเราใช้ง่ายมากขึ้น เมื่อก่อนก็เป็นคนที่แบบคิดลบมองอะไรลบตลอดอะมองแบบบางทีมองคนแบบบางที เมื่อก่อนเป็นงั้นจริงนะ มีคนแบบไปให้เงินพวกคนที่อยู่ข้างถนนอะไรแบบนี้เราคิดแบบเฮ้ยเขาไปให้เงินข้างถนนเขาต้องการอะไรวะอะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ แต่เราก็ทำเอาของอะไรไปให้เนาะหลังๆเมื่อก่อนเรามองอะไรลบตลอดเลย ถ้าเรามองอะไรแล้วมันบวก เราคิดในทางที่ดีอ่ะเราก็จะเจอสิ่งที่ดีๆเว้ยถ้าเราเหมือนอยากหาแฟนแบบไหนก็ไปหาที่นั้น ถ้าเราแบบเมื่อก่อนไปเที่ยวผับเที่ยวเธคเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะเจอแต่คนเที่ยวกินเหล้าอะไรเงี้ยสูบบุหรี่อะไรบ้างเราก็จะเจอแต่คนแบบนั้นแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะถ้าเราวันไหนเราไม่ได้ไปเที่ยวผับเขาก็จะไปของเขาคนเดียวแล้วเขาก็ไปเจอคนอื่นเหมือนกันแล้วถ้าเราเป็นคนชอบสวดมนต์ชอบไปไหว้พระอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปสวดมนต์ไหว้พระเราก็จะเจอคนที่เขาชอบสวดมนต์ไหว้พระเหมือนเราอะไรประมาณนั้นคือเราอยากจะเหมือนเช่นเดียวกันเหมือนเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำกับคนอื่นเขาแบบนั้นประมาณนั้นเนาะชอบสิ่งไหนก็ตัวเองไปอยู่ในสิ่งนั้นอยากเก่งอะไรก็ตัวเองไปศึกษาในเรื่องนั้นแล้วเราก็จะเจอคนแบบนั้นนะเนาะโอเคครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับผม Have a nice day ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามแล้วกันครับอะไรดีก็จำเอาไปใช้อะไรไม่ดีก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเล่า